สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงบรรจุภัณฑ์บรรจุใจ ประกาศประกาศกำลังจะมีงานสัมมนานะ โดยงานสัมมนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณริชยาอนันตวงศ์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้บริหารบริษัทโลโก้แพ็คให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการบรรยายในครั้งนี้ ภายใต้หัวข้องาน Learn Win Work เรียนรู้ชนะงาน เป็นการบรรยายเกี่ยวกับการทำงานในอนาคตที่ร่วมกับ เอ ไอ ให้มนุษย์สามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยีได้อย่างมีความสุขและเติบโตไปพร้อมกัน ภายในงานยังมีการสอนใช้โปรแกรม Illustrator ในการออกแบบด้วย และในคลิปนี้หนูก็จะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับการเตรียมงานของพวกเรา ว่าก่อนจะจัดงานสัมมนาในครั้งหนึ่ง พวกเราทำอะไรกันไปบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ทีมงานของเราคือเกมเศรษฐีสื่อถึงการทอยลูกเต๋าเสี่ยงดวง ว่าเราจะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีจากการทำงานร่วมกับ เอ ไอ หรือไม่ และเป็นการวางหมากในอนาคตเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางของเรา เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายหลังจากเรียนจบ เป็นการประยุกต์ระหว่างการละเล่นสมัยเด็กของเด็กๆ และการทำงานในอนาคตกับ เอ ไอ ให้ร่วมกันโดยมีความสนุกสนานไม่ตึงเครียดจนเกินไป ของฝ่ายออกแบบกราฟิก จะทำการออกแบบโปสเตอร์ และการเชิญสำหรับคณาจารย์ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานสัมมนาในครั้งนี้ และทำการเลือกแบบที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้รับชม มีการออกแบบตราสัญลักษณ์เพื่อให้จดจำง่าย เมื่อได้รับแบบที่คัดเลือกแล้ว เราจะนำออกมาเป็นไฟล์ขาวดำเพื่อจัดทำงานสกรีนในการทำของที่ระลึกต่อไป จากนั้นฝ่ายเหรัญญิกก็จะทำการจัดเก็บเงินห้องรายสัปดาห์ เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานสัมมนาที่ดีที่สุดให้ทุกคน การเตรียมงานเรื่องการพิมพ์สกรีน เป็นการบูรณาการระหว่างวิชาสัมมนาและวิชาการพิมพ์ซิลสกรีน แท้แดและนี่ก็คือถุงผ้าที่สกรีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนำไปเป็นของที่ระลึกในงานสัมมนาแจกให้กับทุกคน ต่อมาฝ่ายสวัสดิการและของที่ระลึก ก็ไม่ลืมที่จะพิมพ์สติกเกอร์เพื่อนำไปแปะถุง ทุกคนคิดว่าถุงอะไรเอ่ย นั่นก็คือถุงขนมสำหรับทุกคนที่เข้าร่วมงานสัมมนานั่นเอง ทุกคนไม่มีหิวแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีการพิมพ์มาสคอตเพื่อการตกแต่งสถานที่ให้ทุกคนได้มีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกด้วย ต่อมาเราจะมาเตรียม prop ต่างๆ ที่ใช้ตกแต่งสถานที่เพิ่มเติมกัน เกมเศรษฐีก็ต้องมีลูกเต๋า มาพับลูกเต๋ากัน ของตกแต่งชิ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยในธีมงานเกมเศรษฐีนั่นก็คือ กระดานเกมเศรษฐี มาวาดรูปกันเถอะ งานนี้จะเป็นการใช้ศิลปะแบบ Doodle Art ในการทำงาน ทุกคนทุกฝ่ายช่วยกันวาดมากๆ ตั้งใจสุดๆ เย้ เสร็จแล้ว ทั้งกระดานเกมเศรษฐีและลูกเต๋าเสี่ยงดวง เรามาเตรียมสถานที่กัน ทุกคนช่วยกัน ฮึบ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  เรามาจัดที่นั่งให้ผู้ร่วมงานสัมมนากันดีกว่า อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ในส่วนด้านนี้ก็รีบช่วยกันทำความสะอาดสนามหญ้ากัน และยังมีพี่เอกคอยช่วยเกี่ยวกับการทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มาทางนี้เรามาติดกระดานเกมเศรษฐีกันดีกว่า มาถ่ายรูปกันได้นะคะ เอ ในภาพวาดนี้อาจจะมีลายแทงมหาสมบัติอยู่ก็ได้นะ <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด เรามาจัดสถานที่ให้คณบดีกล่าวเปิดงานและพิธีกรเพื่อดำเนินงานกัน ส่วนพิธีกรคู่ขวัญมีการซ้อมคิว ซ้อมบทพูดกันเล็กน้อย มีการซักซ้อมเกี่ยวกับการมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรและท่านคณบดี ของที่ระลึกได้รับเกียรติจากรายวิชาซิลสกรีนในการจัดพิมพ์โปสเตอร์พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้ยังมีการจัดทำเกียรติบัตรเพื่อมอบให้กับผู้เข้าร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ทุกคน ทั้งนี้ในงานยังมีของรางวัลอีกมากมายเพื่อมอบให้กับผู้ตอบคำถามในงานสัมมนา
งานสัมมนาของพวกเราจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาตรง ณ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ บุคคลภายนอกก็สามารถเข้าร่วมงานได้เช่นกัน เป็นงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาเรียนรู้และสนุกไปด้วยกันกับ Learn Win Work เรียนรู้ชนะงาน